ไปให้สุดกัมพูชาเตรียมเสนอสงกรานต์ในประเทศของตนให้กลายเป็นมรดกโลก ยกนี่คือวัฒนธรรมของบรรพบุรุษที่โลกต้องจารึก
Y WORLD.
หลังจากที่ประเพณีสงกรานต์ของไทยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกมายาวนานนะคะ จนปี 2566 ที่ผ่านมายูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยให้เป็นมรดกวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ในรายการบัญชีตัวแทนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติไปแล้วนั้น ล่าสุดค่ะประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาก็เตรียมเสนอสงกรานต์กัมพูชาหวังเป็นมรดกโลกเช่นกัน โดยเมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะคะสำนักข่าวซินหัวเนี่ยรายงานว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาประกาศแผนเสนอรายชื่อทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ 7 รายการ และทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีก 3 รายการ เพื่อขึ้นบัญชีรายชื่อมรดกโลกของยูเนสโกสำหรับสถานที่ 7 แห่งที่จะได้รับเสนอชื่อเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ได้แก่ 1. อดีตเรือนจำ M13 2. พิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนเสลง 3. ศูนย์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจืองแอก 4. วัดบรรทายชมาอันเป็นสถานที่ตั้งของอังกอร์เบเลยและพนมดา 5. โบราณสถานภูเขาพนมอุดง 6. ปราสาทพระขานกำปงสวายวัดเบงเมเลีย และ 7 ค่ะอุทยานเทือกเขาพนมกุเลน ส่วนทรัพย์สินอีก 3 รายการที่วางแผนยื่นเสนอเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติได้แก่ 1. สงกรานต์กัมพูชา 2. ผ้ากรอมาหรือผ้าพันคอที่ทอแบบดั้งเดิม และ 3 นะคะ ประเพณีการแต่งงานแบบเขมร เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะทางฮุนมาเน็ตได้เผยว่าเราจะเสนอรายชื่อเหล่านี้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกเพื่อให้เป็นทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษของเราได้รับการยอมรับและอนุรักษ์ในระดับสากล ทางนี้ค่ะในส่วนของสงกรานต์กัมพูชานั้นทางรัฐบาลกัมพูชาจะยื่นเอกสารเพื่อขึ้นทะเบียนลงในรายการมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกในปี 2025 และคาดว่าจะได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการในปี 2026 อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อข่าวนี้แพร่สะพัดก็มีบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่ค่ะจะพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามรดกโลกคืออะไรที่ทรงคุณค่าทั่วโลกยอมรับ แต่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าสงกรานต์เขมรมีอะไรที่ทรงคุณค่า เอาจริงๆ เรื่องนี้เราคงไม่คอมเมนต์ว่าทรงคุณค่าหรือไม่อย่างไร แต่คำถามคือหน้าตาของสงกรานต์กัมพูชาเป็นอย่างไร นึกไม่ออกจริงๆค่ะ
Y WORLD.